สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาแก้ไขท่อน้ำทิ้งรั่วใต้พื้นตึกครับ อันนี้คือตึกสี่ชั้นนะครับท่านผู้ชม ตึกโกดังสี่ชั้นครับนู่น สูงเข้าไปนู่นเลย ท่อน้ำทิ้งตันครับเวลาเขาใช้น้ำแล้ว น้ำมันเอ่อขึ้นบนห้องน้ำครับมันมันไม่ลงมา เราสันนิษฐานว่าข้างล่างตรงนี้ มีท่อน้ำทิ้งครับ นี่ครับ รวมตรงกันรวมกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเจาะแล้วเราจะกดดินตรงนี้ออก เพื่อจะ เอื้อมมือเข้าไปทำ <coughs> อาจจะทำยากหน่อยครับเพราะว่าพื้นที่แคบมาก ทำงานลำบากครับ แต่เราก็อยากจะทำครับเพราะว่าเราดีใจที่มีงานทำทุกวันครับ ใส่ถุงมือไหม ทีมงานเราต้องการถุงมือครับกำลังไปเอาถุงมืออยู่ วันนี้แดดร้อนมากสุดๆเลยครับท่านผู้ชม มาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับว่า เราจะแก้ไขกันยังไงสำหรับท่อน้ำทิ้งตันครับ
โอ้โหจะตัดยังไงวะเนี่ย
เป็นไง ติดได้ใช่ไหม
ไม่ต้องตัดพวกนี้ทิ้งหมดเลยอ่ะ
ถึงจะทำได้ใช่ไหม
ใช่ทำไม่ได้แน่นอน
ต้องตัดหกหุ่นออกก่อนใช่ไหม
ตัดหกหุ่นนิ้วครึ่ง สองสามอันน่ะ
นิ้วครึ่งนี้ไม่แน่ใจว่าท่ออะไรวะ
ประเด็นคือไอเนี่ยคานมันเอาออกไม่ได้
ใช่
ถ้าคานออกได้เราก็เลยข้างบนแล้วเนี่ย แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
มากับใคร
มากับปาหาสักอย่างครับท่านช่างมหาครับท่านผู้ชม ช่างมหาลุยดะ
ลุย คาลารี่ครับ
เออเอาออกมานี่แหละสวยงามมาก
ขอให้มีงานทำเนี่ยอะไรก็ได้
ใช่ช่างเล็กรับงานหลากหลายนะครับท่านผู้ชม ขอให้มีงานทำรับทุกอย่างครับ แต่ว่าอันไหนมันเหนือความสามารถของเราแล้วก็ไม่รับนะครับ เรารับเฉพาะสิ่งที่เราทำได้ครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกการติดตามนะครับ งานนี้ไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายครับผม พูดผิดครับ ประทานอภัยด้วย งานนี้ไม่ไม่ง่ายเลยครับ ดูดิเนื้อที่แค่แค่ความสูงแค่คืบเดียวเองครับ ตัวคนเข้าไม่ได้แล้วก็เข้าได้แต่แขนสองข้างครับ
ชันเลยว่าต้องกลับ
โอ้โห นี่ครับศูนย์รวมของท่ออยู่ที่นี่หมดเลย แคบมาก นี่ครับเราก็เริ่มขุดดินออกมาแล้วครับทั้งดินทั้งหินผสมกันครับ นี่ครับ แคบมาก ดินก็เยอะหินก็เยอะครับ อยู่ลึกมากครับ มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมวันนี้ สำหรับวันนี้โจทย์เรายากมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ย้ายที่เจาะอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่าเราต้องตามท่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอที่มันลงครับ หรือว่าตัวข้องอท่อน้ำทิ้งครับ ตอนนี้ช่างมหาก็กำลังตัดท่ออยู่ครับ น้ำเสียเต็มท่อเลยครับท่านผู้ชม
ใครบอกตัดท่อ นอนอยู่
ต้องนอนตัดนะครับท่านผู้ชม นู่นครับน้ำ ไหลโจ๊กเลย โอ้โห นี่คือน้ำ ที่มันหมักหมมไว้ในท่อนะครับเหม็นหึงเลยครับท่านผู้ชม
หอม
นี่ครับตอนนี้เราก็เริ่มขุด ให้เป็นรูปเป็นร่างได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชม มีท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งท่อส้วม แล้วก็ท่อโถฉี่
ได้ครับพี่ เดี๋ยวไปดูครับผม
นี่ครับ ตอนนี้เราจะทำท่อน้ำทิ้งอย่างเดียวครับตอนนี้เราเริ่มตัดแล้วนี่ครับไปเรื่อยเราอยู่นี่ ตัดยากมากครับท่านผู้ชม ที่มันแคบ ตอนนี้เราก็เจาะเพิ่มแล้วครับท่านผู้ชม ดำเนินงานโดยช่างมหาของเราครับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับ
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วครับมีอยู่ มหาเดียวเลยครับต่อไปนี้ เอาไปกันหมดแล้วครับอยู่แค่ช่างมหาคนเดียวครับท่านผู้ชม ผู้ชำนาญงานด้านวางท่อและการซ่อมท่อประปานะครับ
เฮ้ เกิน
นี่แล้วเราขุดออกมาใต้ท่อเป็นโพรงเลยข้างล่างครับ เราจะขุดเพื่อจะทำซ่อมท่อข้างล่าง เป็นการที่ลำบากหน่อยนึงครับ
ไม่หน่อยเยอะครับ
ลำบากเยอะเลยครับ
ไม่หน่อยครับ
นั่นครับท่านผู้ชมเราตัดท่อออกมาแล้ว นี่ครับ ไขมันเต็มท่อเลยครับทำให้อุดตัน นี่แหละเหมือนลำไส้คนเลยครับ ไขมันอุดตันในลำไส้จะเป็นแบบนี้เลยครับ เราต้องหาวิธีแก้ไขโดยด่วนครับ